วิธีใช้หนี้พ่อแม่ไม่ยากเลย
ได้ แล้วครับแล้วเอาเก่งมากไป
จะสร้างความดีให้กับตัวเอง
เก่งมากอ่ะ
และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง
โอเคโอเคช่วยกันช่วยกันโอ้โห
ตัวเรา
เก่งเก่งเก่ง
พ่อเป็นผู้ให้หัวใจ
นะ เก่งมากเลยทุกคนเก่งมากเลยสาม
แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลือง อยู่ในตัวของเราแล้วจะไปแสวงหาพ่อที่ไหน
เก่งมากมากเก่งมาก
จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน
น่ารักมากเล
บางคนรังเกียจแม่
ย
ว่าเป็นคนแก่คน่เฒ่าไม่สวยไม่งาม
เก่งเก งทุกคนเก่งมาก
พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อต่อกันไปอีก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอก
ดูหลาน
เหลียวดูพ่อแม่ในบ้านของเราบ้าง
เยี่ยมมากๆเลย
แล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่ายืนพูดกับพ่อแม่ อย่าบังอาจกับพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ท่านโปรดจำไว้ว่า วันเกิดของลูก
สวยมาก
เป็นวันที่เจ็บปวดของคุณแม่ เพราะวันที่ลูกเกิดนั้น แม่บางคนอาจจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส บางคนต้องเอาชีวิตเข้าแลก การออกศึกสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นพ่อชั้นใด การคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นแม่ฉันนั้น
ปู่พัฒนาชีวิต
ถ้าวันเกิดลูกๆเลี้ยง
มากเลย
เหล้าสุรา จดจำไว้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุสั้น
ดีกัน
จะบั่นทอนอายุให้สั้นลง
สี่
วันนี้วันเกิดน่าจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมะให้พ่อแม่ วันเกิดของเราคือวันที่แม่ของเรานั้นเจ็บปวดที่สุด ไปกราบพ่อกราบแม่ ขอพรจากพ่อจากแม่ รับรองว่าพ่อแม่ให้พร ลูกรวยทุกคน ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อิ่ม ค่อยไปเลี้ยงเพื่อนๆ สอนเด็กว่าวันเกิดของเรานั้น อย่าพาเพื่อนมาให้พ่อแม่ทำครัวให้เลี้ยงกินกันนะ เพราะจะบาปทำมาหากินไม่ขึ้น เธอต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มก่อน แล้วจึงไปเลี้ยงเพื่อนทีหลัง ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลนั้นไป การทำเช่นนี้ก็ถือว่าได้บุญมากที่สุดทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาคุณแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกสอนหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่
อาดู
เก่งมากๆเลยเพชรกับปู่คัดคัมภีร์ครับผม
ปู่ หนู
อืม
ทำไมไม่ดูบอยไหม
เดี๋ยวยอยักษ์ยอยักษ์ครับยอยักษ์
อยากเป็นยอย
ยอยักษ์ครับผม
ตัวค่ะ หนูเพิ่งค่ะ เราเจอหาก็เสียงเลย
เนี่ยปู่ทันหนูแล้วเนี่ย แถวเดียวกันแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
ก็ปู่เขียน
เพชรคัดคัมภีร์กับปู่เก่งมากเลยคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์
ปู่เขียนไว้ตรงนี้
อืม ปู่คนโตเนาะ
ปู่ไม่ได้โตขนาดนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ
เลเวลเวทปู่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 อายุกี่ขวบอยู่ไหม
ฮะ
หนึ่งขวบ
เออก็โอ้โหเก่งอ่ะนี่ลายมือสวยอ่ะ ลูกไม่พอพ่อกินเลย เก่งมากเลยลูก โอ้โห ลายมือเพชรนะครับลายมือเพชรนี่ลายมือ เพชร
No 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 no
ลายมือเพชรสวยมากสวยมาก ตอนนี้เพชรกับปู่กำลังคัดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มีเลือดเจินจริง เพชรถามปู่ว่า ปู่จะอุทิศให้ใคร
แถวกัน
ปู่ก็ตอบหลานว่าอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของปู่ ส่วนเพชรอุทิศให้ใครนะลูก นะ
ไม่บอก
นะเพชรบอกว่าอุทิศให้กับย่าหมอนทวดหมอนโอ้ยเก่งมากลูกเก่งมาก
บอก
เก่งมากเลยนะคนเก่งของปู่ น่ารักมากน่ารักมากคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์
ผมว่าจะเสร็จแล้วเนี่ย
เยี่ยมมากๆเลย
เนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย อีกสามบรรทัดแล้วเนี่ย
หลายๆคนหลายๆคนครับกำลังคัดคัมภีร์ วันนี้เพชรมาคัดคัมภีร์อุทิศส่วนกุศลให้ทวดหมอน ย่าทวดย่าทวดเก่งมากเลยครับอนุโมทนากับ หลานชายเด้อเก่งมากเก่งมาก นี่คือบทคัดคัมภีร์ของพี่พิมมี่ หลานสาวทัชพรโตชัยภูมิ อุทิศให้นี่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะ มาริวันโพชัยนะ นางสาวด้วยโอ้โห พี่มี่ คัดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มีเลือดเจนจริง ให้ กับยายเย็นด้วย เยี่ยมเลยเก่งมากหลานชายหลานสาวเก่งมาก บ่ายสี่โมงสี่สิบนาทีแล
อีกบรร บรร้ทัดที่ศูนย์แล้ว
วคัดคัมภี ร์ศักดิ์สิทธิ์ เพชรก็จะเสร็จแล
บรรทัดที่ศูนย์แล้ว
้วเก่งมากเลย เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย นะ โอ้ลายมือสวยด้วย ไม่มีเขียนผิดเลยไม่ได้ใช้ยางลบเลย
หนูใช้วงกลม
อ๋อเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก เพชรคัดคัมภีร์เสร็จแล้วกำลังลงชื่อคนคัดคัมภีร์ธันวาโตชัยภูมิอุทิศให้ ย่าหมอนทวดหมอนลูกอ่ะทวดทอทหาร วอแหวน วอแหวนแล้วก็ดอเด็กลูก
เยี่ยม
หอหีบอ่า
ถวด หอ
มอม้าออ่าง นอหนู นามสกุลโตชัยภูมิลูกเหมือนหนูลูกเหมือนหนู เก่งมากเลยครับเพชรอุทิศให้
หืม
ย่าทวดหมอนโตชัยภูมิในการคัดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มีเลิศเจนจริง
น้าแก่
เยี่ยมมากๆเลยกุศลครั้งนี้ก็ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
เสร็จแล้วลงไปแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วขึ้น ไปแล้ว
คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มีเลิศเจนจริง ฉบับนี้คัดโดยหลานชาย ธันวาโตชัยภูมิและเขาอุทิศให้กับ ทวดย่าทวด ที่เพิ่งเสีย ชีวิตไปเมื่อ ปีหกห้าวันที่สิบพฤศจิกายน ปู่ปลาบปลื้มมากๆเลย เหลน เหลนหลาน อุทิศให้กับ ย่าทวด ดีมากๆเลยอนุโมทนากับหลานด้วยนะ คัมภีร์มีเลิศเจนจริง สามฉบับนี้ ฉบับแรกเป็นของ หลานชายเพชรนี่คือลายมือของเขา นะ เขียนได้สะอาดสะอ้าน นะครับมีอยู่ สามหน้า นะมีอยู่สามหน้า ตอนนี้ครบแล้ว บรรทัดสุดท้าย เด็กชายธันวาโตชัยภูมิ ซึ่งเป็นเหลนอุทิศให้กับ ทวดหมอน ย่าทวดหมอนโตชัยภูมิ ที่เพิ่ง จากลาหลานไปเมื่อวันที่สิบ พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปู่ซึ้งใจมากๆเลย หลานไม่เคยลืม บรรพบุรุษย่าทวดที่เพิ่งเสียไป เก่งมากๆลูก ส่วนอันนี้ เป็นของพี่พิมมี่ฉบับที่สอง เป็นของพี่พิมมี่ พี่พิมมี่
ถ่ายรูปให้แม่ดู
เขียนได้ คัดลายมือได้ อ่าแบบนี้เลย ลายมือวัยรุ่นเหมือน เจ้าตัวเลยนะ แล้วก็ นะลงชื่อตอนท้าย เด็กหญิง ทัชพร โตชัยภูมิ อุทิศให้กับ นางสาวมลิวันโพชัยหรือ
เขียนจนถ่ายรูปให้แม่หน่อย
ว่า ยายเย็นน้องสาวของ ตาหมักนั่นเองเนาะก็ เก่งมากๆเลยนะการอุทิศให้เนี่ยเป็นการอุทิศ สร้างกุศล เนาะเก่งมากๆลูกสร้างกุศลให้กับยายเย็น นะส่วน